สวัสดีทุกคน ผมชื่อต้นครับ ผมอาศัยอยู่ในประเทศไทย
เวลาจะกินอาหาร ซื้อของ ไปเที่ยว ผมใช้เงินบาทไทยในทุกๆวัน
ผมเลี้ยงแมวส้มตัวหนึ่งชื่อมอมแมม มันเป็นแมวที่น่ารัก ไม่ดื้อ ขี้เล่น เป็นมิตรกับทุกคน แต่วันหนึ่งผมอยากได้อาหารแมวจากญี่ปุ่น
ตอนนี้ผมเลยอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นเพื่อซื้ออาหารให้มอมแมม ซึ่งใช้เงินเยนเป็นสกุลเงิน แต่เมื่อต้นพยายามแลกเงิน เขากลับพบว่า 1 บาทไทยมีค่าเท่ากับ 4.5 เยน
หลังจากต้นกลับจากญี่ปุ่น หัวหน้าที่ทำงานของต้นชวนไปเที่ยวที่เวียดนาม
ซึ่ง 1 บาทไทยมีค่าเท่ากับ 809 ดอง เดี๋ยวก่อน ทำไมเงินถึงมีมูลค่าต่างกัน ทำไม 1 บาทไทยถึงไม่เท่ากับ 1 เยนและ 1 ดอง แล้วทำไมอัตราแลกเปลี่ยนถึงเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ในวิดีโอนี้เราจะเจาะลึกโลกของสกุลเงิน อัตราแลกเปลี่ยน และเหตุผลที่เงินไม่ได้เท่าเทียมกัน ก่อนที่เราจะพูดถึงเหตุผลเบื้องหลังค่าเงินที่แตกต่างกัน
เรามาทำความเข้าใจประวัติศาสตร์ของสกุลเงินกันก่อน เป็นเวลานานที่เงินถูกเชื่อมโยงโดยตรงกับโลหะมีค่าอย่างทองคำ ซึ่งรู้จักกันในชื่อมาตรฐานทองคำ ภายใต้มาตรฐานทองคำ สกุลเงินของประเทศต่างๆ จะได้รับการค้ำประกันด้วยทองคำจำนวนหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น ครั้งหนึ่งเงินบาทไทยเคยผูกติดกับทองคำจำนวนคงที่ ซึ่งช่วยให้อัตราแลกเปลี่ยนมีเสถียรภาพ เพราะประเทศต่างๆ ไม่สามารถพิมพ์เงินเพิ่มได้ หากไม่มีทองคำเพิ่มขึ้น วิธีนี้ช่วยป้องกันไม่ให้รัฐบาลพิมพ์เงินมากเกินไป แต่เมื่อเศรษฐกิจเติบโต และการค้าโลกขยายตัว ประเทศต่างๆ ก็เริ่มละทิ้งมาตรฐานทองคำ การเก็บทองคำสำรองไว้เพื่อใช้เป็นเงินตราทุกหน่วยทำได้ยากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสงครามและวิกฤตการณ์ต่างๆ ในช่วงทศวรรษ 1970 ประเทศส่วนใหญ่ได้เปลี่ยนมาใช้ระบบใหม่ที่เรียกว่าเงินเฟียต เงินเฟียตเป็นสกุลเงินที่มีมูลค่าเพราะรัฐบาลบอกว่ามีมูลค่า และผู้คนก็เชื่อ เงินเฟียตไม่ได้ถูกหนุนหลังด้วยสินทรัพย์ที่จับต้องได้อย่างเช่นทองคำ นั่นเป็นเหตุผลที่บางคนเรียกมันว่า เงินปลอม เนื่องจากเงินเฟียตไม่มีมูลค่าทางกายภาพเหมือนทองคำ มูลค่าของมันขึ้นอยู่กับว่าผู้คนยังต้องการมันอยู่หรือไม่ หากหลายคนต้องการเงิน พวกเขาจะแข่งขันกันเพื่อให้ได้มาทำให้มูลค่าของเงินเพิ่มขึ้น แต่ถ้าไม่มีใครต้องการเงิน มูลค่าของมันจะลดลง ดังนั้นมูลค่าของเงินเฟียตจึงขึ้นอยู่กับอุปสงค์และอุปทาน นั่นเป็นเหตุผลที่สกุลเงินของประเทศเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง เช่นดอลลาร์สหรัฐ มีมูลค่าสูงขึ้น เพราะมีผู้คนต้องการมันมากขึ้น ในขณะที่เดียวกัน สกุลเงินของประเทศเศรษฐกิจที่อ่อนแอกว่า เช่นเวเนซุเอลา ซึ่งมีภาวะเงินเฟ้อรุนแรง มีมูลค่าต่ำกว่ามาก เพราะไม่มีใครต้องการมัน แม้แต่ชาวเวเนซุเอลา ในวิดีโอนี้เราจะมาดูว่า อุปสงค์และอุปทานส่งผลต่อมูลค่าของเงินอย่างไร
ส่วนที่ 1 เงินเฟ้อ เงินเฟ้อคือเมื่อสกุลเงินเริ่มสูญเสียมูลค่า กล่าวโดยสรุปคือเมื่อมีเงินมากขึ้นเมื่อเทียบกับปริมาณสินค้าและบริการ ดังนั้นเมื่อประเทศใดมีอัตราเงินเฟ้อสูง มูลค่าของสกุลเงินก็จะลดลง ทำไมนะเหรอ ก็เพราะไม่มีใครอยากซื้อและถือครองสกุลเงินที่กำลังเสื่อมค่าลง ยกตัวอย่างเช่น ในปี 2022 คุณสามารถซื้อขนมปังได้ 2 ก้อนในราคา 10 บาท แต่เนื่องจากภาวะเงินเฟ้อที่สูง 2 ปีต่อมาในปี 2024 คุณสามารถซื้อขนมปังได้ 1 ก้อนในราคาเพียง 10 บาท ซึ่งหมายความว่าคุณจะซื้อของได้น้อยลงด้วยเงินจำนวนเท่าเดิม ตัวอย่างที่เกิดขึ้นจริงคือประเทศซิมบับเว ในช่วงทศวรรษ 1980 ดอลลาร์ซิมบับเวมีมูลค่ามากกว่าดอลลาร์สหรัฐ โดย 1 ดอลลาร์ซิมบับเวมีค่าเท่ากับ 1.35 ดอลลาร์สหรัฐ แต่เนื่องจากการปฏิรูปที่ดินที่ล้มเหลว ปัญหาเศรษฐกิจ การคอร์รัปชัน การคว่ำบาตรระหว่างประเทศ และการพิมพ์เงินอย่างไม่รอบคอบ มูลค่าของดอลลาร์ซิมบับเวจึงลดลงอย่างมาก ในช่วงทศวรรษ 2000
600,000 ดอลลาร์ซิมบับเว เท่ากับ 2,000 ดอลลาร์สหรัฐ
ซิมบับเวพยายามแก้ไขปัญหานี้โดยการเปลี่ยนสกุลเงินหลายครั้ง แต่สุดท้ายก็ยอมแพ้ และเริ่มใช้สกุลเงินต่างประเทศที่เสถียรมากขึ้น เช่น ดอลลาร์สหรัฐ และแรนด์แอฟริกาใต้ แม้ว่าข่าวล่าสุดคือซิมบับเวกำลังพยายามนำสกุลเงินดั้งเดิมกลับคืนมา ดังนั้นบวก1คะแนนสำหรับไม่ยอมแพ้ซิมบับเว ส่วนที่ 2 อัตราดอกเบี้ย คุณอาจเคยได้ยินเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยมาก่อน และสงสัยว่าทำไมมันถึงสำคัญ อัตราดอกเบี้ยคือต้นทุนของการกู้ยืมเงิน เป็นเปอร์เซ็นต์ หากคุณกู้ยืมเงิน 1,000 บาทที่อัตราดอกเบี้ย 10%คุณจะต้องจ่ายคืน 1,000 บาท บวกดอกเบี้ยอีก 100 บาท ธนาคารกลาง เช่น ธนาคารกลางสหรัฐในสหรัฐอเมริกา กำหนดอัตราดอกเบี้ยในประเทศของตน เมื่อประเทศใดมีอัตราดอกเบี้ยสูง ประเทศนั้นจะให้ผลตอบแทนจากการลงทุนที่ดีกว่า ดึงดูดนักลงทุนต่างชาติ นักลงทุนเหล่านี้จำเป็นต้องซื้อสกุลเงินของประเทศนั้นเพื่อลงทุน ซึ่งจะเพิ่มความต้องการ และทำให้สกุลเงินแข็งค่าขึ้น
ตัวอย่างเช่น หากคุณต้องการลงทุนในพันธบัตรรัฐบาล พันธบัตรรัฐบาลคือ เมื่อคุณให้เงินของคุณ ยืมแก่รัฐบาลเป็นระยะเวลาหนึ่ง จากนั้นรัฐบาลจะคืนเงินให้ เงินของคุณพร้อมดอกเบี้ย สมมุติว่าคุณซื้อพันธบัตรรัฐบาลราคา 1,000 ดอลลาร์สหรัฐ อัตราดอกเบี้ย 5%เป็นเวลา 10 ปี หมายความว่า รัฐบาลกู้ยืมเงิน 1,000 ดอลลาร์สหรัฐของคุณ และจะจ่ายดอกเบี้ย 5%ของเงิน 1,000 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเท่ากับ 50 ดอลลาร์สหรัฐต่อปี เป็นเวลา 10 ปี ดังนั้น หลักการก็คือ ยิ่งอัตราดอกเบี้ยสูง ผลตอบแทนจากการลงทุนก็จะยิ่งสูงขึ้น ดังนั้น หากอัตราดอกเบี้ยในสหรัฐอเมริกาสูงกว่าในเยอรมนี นักลงทุนอาจขายเงินยูโร และซื้อเงินดอลลาร์สหรัฐ เพื่อลงทุนในพันธบัตรหรือบัญชีออมทรัพย์ของสหรัฐที่ให้ผลตอบแทนสูงกว่า ความต้องการเงินดอลลาร์สหรัฐที่เพิ่มขึ้นนี้ จะทำให้ค่าเงินแข็งค่าขึ้น ในทางกลับกัน หากอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐลดลง ผลตอบแทนของเงินดอลลาร์สหรัฐก็จะลดลง และนักลงทุนอาจมองหาแหล่งอื่น ซึ่งจะทำให้ความต้องการเงินดอลลาร์สหรัฐลดลง ส่งผลให้มูลค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐลดลง แต่ประเทศต่างๆ ไม่สามารถทำให้อัตราดอกเบี้ยสูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อดึงดูดนักลงทุนได้ ทำไมนะหรือ จำไว้ ดอกเบี้ยคือต้นทุนของการกู้ยืมเงิน อัตราดอกเบี้ยที่สูงยังหมายความว่า การกู้ยืมเงินสำหรับประชาชนและธุรกิจในประเทศนั้น มีค่าใช้จ่ายสูงขึ้นด้วย หากการกู้ยืมมีราคาแพงขึ้น ผู้คนจะซื้อบ้านหรือเริ่มต้นธุรกิจน้อยลง ซึ่งอาจส่งผลให้เศรษฐกิจชะลอตัว และนำไปสู่การว่างงาน ดังนั้น ธนาคารกลางจึงจำเป็นต้องปรับขึ้น และลดอัตราดอกเบี้ยตามสถานการณ์ของประเทศ
ส่วนที่ 3 สถานการณ์ของประเทศและการลงทุนจากต่างประเทศ เมื่อจีนเปิดตลาดรับนักลงทุนต่างชาติในช่วงปลายทศวรรษ 1970 บริษัทต่างชาติจำนวนมากก็เริ่มเข้ามาเปิดธุรกิจในจีน หากต้องการเปิดโรงงานในจีน แน่นอนว่าพวกเขาต้องใช้เงินหยวน หรือเงินหยวนเพื่อซื้อที่ดิน สร้างโรงงาน จ่ายค่าแรงและค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ดังนั้นจึงทำให้ความต้องการเงินหยวนของจีนเพิ่มขึ้นทำให้ค่าเงินหยวนแข็งค่าขึ้น และทำให้จีนมีเงินมากมาย ของเงิน นั่นคือเหตุผลที่เกือบทุกประเทศ ส่งเสริมประเทศของตนให้กับนักลงทุนต่างชาติ และชักชวนให้ลงทุนและทำธุรกิจในประเทศของตน แต่นักลงทุนต่างชาติจะไม่ลงทุนในประเทศใด ประเทศหนึ่ง พวกเขามองหาประเทศที่มีการเมืองและเศรษฐกิจที่มั่นคง ทำไมนะหรือ รัฐบาลที่มั่นคงหมายถึงกฎและกฎหมายที่สอดคล้องกันสำหรับธุรกิจ ตัวอย่างเช่น หากประเทศใดสัญญาว่าจะเก็บภาษีต่ำเพื่อดึงดูดธุรกิจต่างชาติ แต่จู่ๆกลับขึ้นภาษี ค่าใช้จ่ายก็จะสูงขึ้นสำหรับธุรกิจเหล่านั้น พวกเขาอาจขาดทุน หากประเทศใดเปลี่ยนแปลงกฎอยู่เรื่อยๆ ธุรกิจต่างๆ จะไม่รู้สึกปลอดภัยที่จะลงทุนในประเทศนั้น ในทำนองเดียวกัน หากมีการประท้วงหรือการนัดหยุดงานจำนวนมาก อาจทำให้การผลิตหยุดชะงัก และทำให้ธุรกิจต่างๆดำเนินไปอย่างราบรื่นได้ยาก เศรษฐกิจที่มั่นคงก็มีความสำคัญเช่นกัน เพราะหมายความว่าเงินของประเทศมีโอกาสน้อยที่จะสูญเสียมูลค่าอย่างกระทันหัน หากประเทศใดมีหนี้สินจำนวนมาก อัตราเงินเฟ้อสูง หรือปัญหาเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง นักลงทุนต่างชาติกังวลว่าอาจขาดทุน ดังนั้นประเทศที่มีเสถียรภาพ จึงน่าดึงดูดใจสำหรับการลงทุนมากกว่า ซึ่งจะช่วยรักษาสกุลเงินให้แข็งค่า
ส่วนที่ 4 การส่งออกและนำเข้า เมื่อญี่ปุ่นส่งออกรถยนต์ไปยังประเทศอื่น ประเทศเหล่านั้นจำเป็นต้องใช้เงินเยนในการซื้อรถยนต์ทำให้เงินเยนมีความต้องการสูง หากญี่ปุ่นนำเข้าถ่านหินจากออสเตรเลีย พวกเขาจำเป็นต้องใช้เงินดอลลาร์ออสเตรเลีย เพื่อซื้อถ่านหิน ซึ่งจะเพิ่มความต้องการเงินดอลลาร์ออสเตรเลีย ประเทศส่วนใหญ่พยายามส่งออกมากขึ้น เพื่อให้ประเทศอื่น ๆ ต้องซื้อเงินดอลลาร์ออสเตรเลียทำให้เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้น ตัวอย่างเช่น เมื่อสหรัฐโน้มน้าวประเทศผู้ผลิตน้ำมันอย่างซาอุดิอาระเบีย ให้ขายน้ำมันเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นทำให้เงินดอลลาร์สหรัฐเป็นที่ต้องการอย่างมาก เนื่องจากเกือบทุกประเทศต้องการน้ำมัน พวกเขาจึงต้องซื้อเงินดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งทำให้เงินดอลลาร์สหรัฐกลายเป็นสกุลเงินโลก การเสริมสร้างเศรษฐกิจและอิทธิพลของสหรัฐอเมริกา ในฐานะสกุลเงินอันดับหนึ่งของโลก เป็นที่รู้จักกันในชื่อเพโตรดอลลาร์ แม้ว่าจะมีข่าวลือว่าซาอุดิอาระเบีย พยายามรับสกุลเงินอื่นด้วย ในทางกลับกัน ประเทศเกาะเล็กๆ ในมหาสมุทรแปซิฟิก เช่น ตูวาลู ไม่มีสินค้าส่งออกมาก นักดังนั้น สกุลเงินท้องถิ่นของพวกเขาจึงไม่แพร่หลายนัก พวกเขาจึงใช้สกุลเงินที่แข็งค่ากว่า เช่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือดอลลาร์ออสเตรเลีย เพื่อให้การค้าขายสะดวกขึ้น ส่วนที่ 5 มูลค่าคงที่ ดังนั้น หากคุณต้องการให้ประเทศของคุณมีสกุลเงินที่เสถียรและแข็งแรง และไม่ต้องการยุ่งยากให้ใช้เคล็ดลับนี้ เพียงแค่ตรึงสกุลเงินของคุณไว้กับสกุลเงินอื่นของประเทศที่แข็งแกร่งและมั่นคง ตัวอย่างเช่น บรูไน ซึ่งเป็นรัฐสุลต่านขนาดเล็กที่ร่ำรวยน้ำมัน ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้ตรึงสกุลเงินของตนไว้กับดอลลาร์สิงคโปร์ในอัตราส่วน1ต่อ1ซึ่งหมายความว่าสกุลเงินทั้งสองมีมูลค่าเท่ากัน และนั่นคือเหตุผลที่คุณสามารถใช้ดอลลาร์สิงคโปร์ในบรูไนและในทางกลับกันได้ อีกตัวอย่างหนึ่งคือเบลิส ประเทศเล็ก ๆ ที่อยู่ติดกับเม็กซิโก ซึ่งตรึงสกุลเงินของตนคือดอลลาร์เบลิสไว้กับดอลลาร์สหรัฐ พวกเขากำหนดอัตราแลกเปลี่ยนให้ 1 ดอลลาร์เบลิสมีค่าเท่ากับครึ่งดอลลาร์สหรัฐเสมอ ดังนั้น ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนดอลลาร์สหรัฐเป็นดอลลาร์เบลิส คุณไม่ต้องดูอัตราแลกเปลี่ยน แค่เพิ่มจำนวนเงินเป็น 2 เท่า ง่ายมากใช่ไหม การตรึงอัตราแลกเปลี่ยนทำให้สกุลเงินมีเสถียรภาพและบริหารจัดการได้ง่ายมาก แต่ประเทศนั้นขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจของประเทศที่แข็งแกร่งกว่า มาก หากดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลง ดอลลาร์เบลิสก็จะอ่อนค่าลงตามไปด้วย ดังนั้น หากสกุลเงินหนึ่งยังอยู่ อีกสกุลเงินหนึ่งยังอยู่ หากสกุลเงินหนึ่งตาย อีกสกุลเงินหนึ่งตาย นี่คือบางเหตุผลที่ทำให้สกุลเงินต่างๆ มีมูลค่าต่างกัน คำถามต่อไปของคุณอาจเป็นว่าทำไมทุกประเทศไม่ใช้สกุลเงินเดียวกัน เช่น ดอลลาร์โลก เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องใช้อัตราแลกเปลี่ยน และความยุ่งยากมากมาย ฟังดูเหมือนเป็นไอเดียที่ดี แต่มันไม่ง่ายขนาดนั้น ลองยกตัวอย่างยูโรดู สะดวกมากสำหรับคนที่อาศัยอยู่ในโซนยูโร เพราะพวกเขาสามารถเดินทางข้ามประเทศได้ โดยไม่ต้องแลกเงิน แต่ที่ท้าทายคือ ทุกประเทศต้องยอมยกการควบคุมเงินตราของตนเอง ให้กับธนาคารกลางยุโรป ซึ่งหมายถึงประเทศใดประเทศหนึ่งไม่สามารถเปลี่ยนนโยบายการเงินเพียงเพื่อแก้ปัญหาของตนเองได้ เพราะอาจส่งผลกระทบต่อประเทศอื่น ๆ ได้เช่นกัน ยกตัวอย่างเช่น เมื่อกรีซเกิดการวิกฤตทางการเงิน ในปี 2009 ผลกระทบนั้นได้แพร่กระจายไปยังประเทศอื่น ๆ ในยูโรโซน และนั่นคือเหตุผลที่เยอรมนีไม่พอใจกับเรื่องนี้ของกรีซ
ดังนั้น หากทุกประเทศในโลกตัดสินใจใช้สกุลเงินเดียว ย่อมมีความเสี่ยงสูงมากลองคิดดูว่า คุณมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุข แต่ต้องเผชิญหน้ากับภาวะเงินเฟ้อและวิกฤต เพียงเพราะประเทศที่อยู่ห่างไกลเป็นล้านไมล์สร้างปัญหาให้กับเศรษฐกิจ ปัญหาของประเทศใดประเทศหนึ่ง อาจกลายเป็นปัญหาสำหรับทั้งโลก และคำถามต่อไปของคุณอาจเป็นว่า เราควรทำให้สกุลเงินของเราแข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ไหม คำตอบคือ ไม่เชิง อย่างที่คุณรู้ประเทศต่างๆ มีความต้องการที่แตกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่น ประเทศที่นำเข้าสินค้าจำนวนมาก เช่นสิงคโปร์ อาจต้องการสกุลเงินที่แข็งค่าขึ้น เพื่อให้สินค้านำเข้าราคาถูกลง ในขณะที่ประเทศที่ส่งออกสินค้าจำนวนมาก เช่นจีน อาจต้องการสกุลเงินที่อ่อนค่าลง เพื่อให้สินค้ามีราคาถูกกว่าประเทศอื่น นั่นเป็นเหตุผลที่จีนถูกกล่าวหาว่าจงใจลดค่าเงิน
และนี่ก็คือเรื่องราวของค่าเงินแต่ละสกุลเงินที่ไม่เท่ากัน แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไป